ปืนใหญ่ปิดดีลคว้ายาคุบคิวิออร์ปราการหลังจากสเปเซีย สโมสรอาร์เซนอลจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการในการเซ็นสัญญากับยาคุบคิวิออร์ปราการหลังของทีมสเปเซีย ทีมในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยสิบสอง ล้านบาท โดยมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด จากรายงานมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลและเอดูผู้อำนวยการกีฬาได้ตัดสินใจในการเซ็นสัญญาครั้งล่าสุด ซึ่งดาวเตะทีมชาติโปแลนด์รายนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในกองหลังอายุน้อยที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้ โดยปัจจุบันอาร์เซนอลหลังจากฝูงของตารางพรีเมียร์ลีก หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากผ่านไป สิบเก้า นัดพวกเขาเก็บชัยชนะได้ สิบหก นัด และแม้ว่าพวกเขากำลังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมตอนนี้ แต่อาร์เตต้าก็กระตือรือร้นที่จะเสริมความแกร่งให้กับทีมเพื่อเพิ่มโอกาสในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาในฤดูกาลนี้อีกด้วย